วันนี้นะคะเราอยู่กับเจ้าน้อง LUMIN นะตื่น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 
<laughs> น้องม่วง
น้องม่วงน้องม่วงโอเคค่ะเราอยู่ที่หน้า DeepalGalax สุวินทวงศ์นะคะแล้วก็วันนี้เบลกับน้อ
น้องปลายค่ะ
งปลายฟ้าเนาะน้องม่วงวันนี้ พาท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนแล้วก็ใช้การใช้งานในเมืองน้องม่วงตัวนี้ตอบโจทย์มากแค่ไหนอัตราการสิ้นเปลืองไปสอนวิธีการชาร์จด้วย
อ่า
วันนี้แหละค่ะจะได้ครบรถเลยเนาะจะได้รู้เลยว่าน้องง่วงของเราประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะ
ถูกต้องค่ะ
ติดตามชมกันนะคะเดี๋ยวรอไปเลยตามไปเลย
ไปพร้อมค่ะพร้อมมาก
พร้อมเนาะ เดี๋ยว เปิด location ซะหน่อยใช้แอป Car Auto ในน้อง LUMIN ซะหน่อยเนาะแม
อ่า ค่ะ
่
นี่
มาแล้วไปเลย โอเคค่ะ พร้อม
ไปกันเลย
โอเคออกจากโชว์รูม DeepalGalax สุวินทวงศ์เราก็มุ่งตรงสู่ถนนเส้นสุวินทวงศ์เข้าไปสุขาภิบาล3มันจะอยู่ แถวแถวสวนสยาม
อ่า
เนาะ เบลว่ายังไม่ค่อยมีใครรู้จักนะ แล้วเบลก็เพิ่งรู้จักด้วยเอาจริงๆเลย <laughs> เลยอยากจะไปมากเลยเพราะว่า มันครบเลยอ่ะครบจบในที่เดียวไปที่เดียวได้ครบทุก location ของกรุงเทพต้องบอกอย่างนี้นะต้องบอกอย่างนี้ครบจบในที่เดียวเหมือนสโลแกนของ DeepalGalax สุวินทวงศ์ ยิ่งในเมืองก็ประหยัดอีก รถติดนี่ไม่ต้องกลัวถ้ารถน้ำมันนี่โอ้โหรถติดติดนี่โอ้โหเครียดเลยนะ จะซดเท่าไหร่เนี่ย แต่ยิ่งรถไฟฟ้า อย่างที่รถไฟฟ้าค่ะยิ่งไม่ได้ค่อยเร่งขับไม่ไวยิ่งประหยัดมันจะสวนทางกับรถน้ำมันอยู่แล้วเนาะ เวลาจอดนอนอย่างเงี้ย จอดนอนเปิดแอร์1 ชั่วโมงลดแค่ 1-2% เองเนาะไฟฟ้าประหยัดมาก
ฟังเพลงกันไหมคะ
นะเอาที่เปิดเลยเปิด
โอเค
YouTube
พี่เบลอยากฟังเพลงอะไรเอ่ย
เอาเพลงจัดไม้เข้ากับน้องง่วงซะหน่อยสิน้องจะได้ตื่น <laughs> ดู YouTube ก็ได้ ไม่ต้องอัปเดตซอฟต์แวร์แล้วนะดูได้เลยดู YouTube ก็ได้แบบไร้สายเชื่อมต่อดู YouTube ก็ได้เปิด Google Map ก็ได้ Spotify ก็ได้ ดูได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลังมาให้ด้วยนะน้องปายเอ้ยมีอย่างหนึ่ง ตัวรถมีแอปพลิเคชันเชื่อมต่อ ไม่ธรรมดานะพี่ไปบอกเลยไม่ธรรมดาเพราะว่า
ก็คือสามารถสั่งงานผ่านโทรศัพท์มือถือมาที่รถได้
ได้ทางไกลผ่านได้เลย
ว้าว
จอดรถตากแดดร้อนๆนั่งกินข้าวอยู่อุ้ยจะขึ้นรถแล้วจะกลับบ้าน เปิดสตาร์ทรถรอไว้ก่อนเลย warm เครื่องให้รถเย็น นะเพราะแดดบ้านเราก็โอ้โห
แต่อันนี้ก็คืออยู่ที่เน็ตพี่เบลใช่ไหมคะไม่เกี่ยวกับตัวรถใช่ไหมคะ
อยู่ที่เน็ตพี่ <laughs> อย่าไปโทษน้อง น้องไม่เกี่ยว ผิดที่เน็ตพี่เองเราแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Car Auto ไว้ในมือถือเนาะแล้วก็เชื่อมพวกแชร์ hotspot จากมือถือเราเชื่อมต่อบลูทูธ2อย่างนี้ ดูได้เลยเปิดดูได้เลย
โดยใช้อินเทอร์เน็ต
ใช่ใช่ใช้เน็ตมือถือเราเลยจ้ะเนี่ยที่มันกระตุกกระตุกไม่ใช่น้องนะอย่าไปโทษน้องโทษมือถือพี่นี่แหละเน็ตพี่เอง เรามาถึงแล้ว
ค่ะ
BANGKOK WORLD
ถูกต้อง
ในที่สุดน้อง LUMIN ของเรานะจ๊ะก็พามาถึง BANGKOK WORLD ข้างในจะเป็นยังไงข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนี่เห็นไหมแค่ดูข้างนอกก็อลังการแล้วดูสิ สวยมากแค่เห็นข้างนอกนะคะยังไม่เห็นข้างในเลยโอ้โหสวยขนาดนี้ข้างในจะขนาดไหนเนาะเดี๋ยวไปชมกันค่ะไป
ไปค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ที่
ที่
ไหนอะ
อนุสาวรีย์
เฮ้ย
ใช่หรือเปล่า
มีนบุรีหรือเปล่าเนี่ยนี่มันใช่มีนบุรีหรือเปล่า เฮ้ยเราอยู่ใจกลางเมืองแล้วนะเนี่ย คุณผู้ชมดูสิ นี่เรายืนอยู่ใจกลางเมืองแล้ว
ใช่
เรามาที่เนี่ยทุกแหล่งเช็คอินในกรุงเทพจุดรวม
อืม
เขาเรียกว่าแลนด์มาร์คของกรุงเทพเนาะมารวมอยู่กันที่นี่แล้วคือมาที่เนี่ย
ค่ะ
ที่เดียวเลยครบหมดทุกอย่างดูสิ
เช่นมีตรงไหนบ้าง
โอ้มีทั้งเยาวราชนู่นจำลองเยาวราชนะดูจีนๆน่าจะเยาวราชแหละนี่ข้างหลังนู่นก็มีสะพานเขาเรียกสะพานอะไรนะเนี่ยสะพานไอ้นี่ปะ
สะพานอะไรนะ ภูมิพล
ไม่ใช่สะพานไอ้นี่ไง
สะพานพุทธ
สะพานพุทธ
อ๋อสะพานพุทธ
สะพานพุทธใช่ แล้วก็นี่อนุสาวรีย์อีกโอ้โหดูสิมันไม่ใช่แล้วใครบอก แถมมีเสาชิงช้าด้วยโอ้ครบทุกอย่างเลยเห็นไหม นะมาที่นี่เลยแล้วก็ มาเสร็จปุ๊บขับเลยไปนิดนึงเราจะเจอ DeepalGalax สุวินทวงศ์นะคะเข้าไปดูรถกันด้วยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเบลกับน้องปลายฟ้านะขอตัวเดินหาอะไรกินนิดนึงโอ้ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินเลยใช่มีของกินด้วยเดินเล่นเดินหาอะไรกินแล้วเดี๋ยวเรากลับมาใหม่นะจ๊ะ
อ๋อมีของกินด้วย ว้าว
บ๊ายบาย เป็นไงน้องปาย
สนุกมาก
มาสนุกมันกว้างมากเลยเนาะเดินแบบโหเดินแบบขาลากอะเอางี้ดีกว่ามันแบบไม่รู้จะไปตรงไหนแบบสุดๆจริงๆสนุกมากวันนี้
มันว้าวมากค่ะ ตื่นตาตื่นใจถ่ายรูปไปได้กี่รูปคะ
โหเต็มแล้ว ไอคาวพี่เต็มแล้วตอนนี้
แต่ใช้ได้กี่รูป
<laughs> เดี๋ยวไปดูก่อนอาจจะต้องกลับมาถ่ายใหม่นะ
โอเค
<laughs> โอ้วันนี้บอกเลยว่าสนุกมากค่ะเต็มอิ่มกันแบบสุดๆเลยเนาะ ยังไงก็เดี๋ยว ต่อจากนี้เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อ
ไปชาร์จค่ะ
ไปสอนวิธีการชาร์จใช่ไหมที่ไหน
ใช่ Altervim
เอ้ยมีใครรู้จักไหมตู้ Altervim เดี๋ยวเบลจะพาไปดูเดี๋ยวเบลจะน้องปลายฟ้าจะพาไปดูว่าตู้ Altervim มันอยู่ที่ไหนแล้วใช้ยังไงโอเคค่ะเดี๋ยวไปเจอกันไป อยากชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยว สุวินทวงศ์ด้วยมาโชว์รูมเราแวะพาลูกมาเที่ยว Bangkok World ด้วยนี่สถานที่ท่องเที่ยวใกล้ๆโชว์รูมเลย ได้มาทั้งมาดูรถด้วยมาเที่ยวด้วยครบจบในที่เดียวที่ DeepalGalax สุวินทวงศ์
สโลแกน
<laughs> ครบจบในที่เดียวเนาะโชว์รูมเราไม่ใช่ขายอย่างเดียวนะเบลจะบอกก่อนว่าโชว์รูมของเราศูนย์บริการพร้อมแล้ว ไม่ว่าจะเช็คระยะไม่ว่าจะรถมีปัญหาหรืออะไร ต่างๆมาเลยโทรมาหาเราก่อนก็ได้เนาะโทรมาหาเราก่อนก็ได้ แล้วก็นัดคิวเข้ามาเลย ครบหมดเลยทุกอย่างมีสนาม test ส่วนตัว ไม่ต้องมากลัวอุ้ยรถติดหรือเปล่าน้องพี่จะได้ทดลองความเร็วไหมล่ะจะได้ใช้ระบบเต็มที่ไหมของเรามีสนามทดลองขับส่วนตัวค่ะไม่ต้องกลัวเลยครบจบในที่เดียวที่
กาแล็กสุวินทวงศ์
<laughs> โอเคแล้วเราก็มาถึงที่
สถานีชาร์จ
ใช่ของ Altervim แล้วจ้ะก็ส่วนมาก
ค่ะ
Altervim นะที่เบลเห็นก็จะอยู่ในห้างโลตัส ส่วนลูกค้าบางคนอาจจะกังวลเนาะโอ้ยสถานีชาร์จเยอะหรือยังอะไรหรือยัง
อืม
นี่แหละในโลตัสเดี๋ยวนี้ก็มีแล้วเดินช้อปปิ้งด้วยชาร์จแบตได้ด้วยวันนี้เบลก็จะมาสาธิตค่ะว่าตู้ชาร์จ
ค่ะ
Altervim ประมาณไหนเนาะให้ดูกันหน้าตาประมาณไหนตู้เขียวๆสีขาวแบบนี้แหละนี่คือตู้ Altervim อันดับแรกก็ดาวน์โหลดแอป Altervim แค่นี้เสียบสายชาร์จไปน้องปายนี่เห็นไหมคน
จะบอกว่าผู้หญิงตัวเล็กๆก็ไหวนะคะ
นี่ แล้วก็ แค่นี้เองนะ อย่างที่บอกจ้ะ น้อง LUMIN ของเราไม่ใช่ว่ามีแค่ชาร์จ AC เท่านั้นเนาะของเรามีทั้งหมด 2 รุ่นด้วยกันก็คือชาร์จ AC ก็ได้ชาร์จ DC ก็ได้ เพราะฉะนั้นจะเดินทางไกลไปทางโอ้โห แถบชานเมืองก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าชาร์จ DC ได้แวะปั๊มชาร์จได้เลย นะคะ สะดวกสบายมากๆสำหรับคนที่อยู่ในเมืองแล้วก็อยู่คอนโด แต่ว่า Altervim มาจ้ะไม่ต้องจองเนาะไม่ต้องจองเรา walk in เข้ามาได้เลย ถ้าหัวชาร์จว่างเสียบชาร์จได้เลย อย่างที่เราทราบแล้วน้องปายตัว LUMIN DC ของเราเนี่ยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็อดใจรอนิดนึง
มาเมื่อไหร่คะ
ปลายปลายเดือนนี้มาแน่นอน
อ่าค่ะ
ลูกค้าหลายคนรอ เดี๋ยวก็มาแล้ว คราวนี้เราสบายเลยจ้ะ
แต่สำหรับใครที่อยากจะทดลองขับหรือว่าอยากจะชมรถ ไปได้ที่ไหนคะพี่เบล
DeepalGalax สุวินทวงศ์ครบจบในที่เดียว
ใช่ ตามสโลแกนเลยค่่ะ
<laughs> ใช ใช่ก็ใครสนใจนะคะ มาทดลองขับเนาะเรามีทุกรุ่นเลย ให้ทดลองขับ ก็อยากมายังไงโทรมาหาเราก่อนก็ได้ นัดคิวทดลองขับก่อนก็ได้ที่ contact ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ไหนอะพี่เบล
นี่ไงข้างล่างนี่ไง
<laughs> โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับ EP หน้านะคะ เดี๋ยวพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
โอ้อยากไปแล้วว่าอยากไปแล้วเนาะโอเค เดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ แน่นอนเดี๋ยวมาเจอกันเหมือนเดิมน้องปลายฟ้ากับพี่เบลเหมือนเดิมจ้า
ไปแล้วค่ะ
บ๊ายบาย
DeepalGalax สุวินทวงศ์